อ้าวขออนุญาตเปลี่ยนบรรยากาศ
อืม
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะใครที่ชอบนะฮะเรื่องของการแข่งขันรถยนต์แรลลี่ขอเชิญชวนเลยครับคุณผู้ชมครับโมโนแม็กนะครับ
ค่ะ
สาม บี บี กิกะทีวีและ S Play ครับเอาใจแฟนกีฬามอเตอร์สปอร์ตยิงสดครับการแข่งขันรถยนต์แรลลี่ประเภท Cross Country รายการ Thailand Rally Race สองพันยี่สิบห้า สนามที่สองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับในวันที่สามสิบพฤษภาคมถึงหนึ่งมิถุนายนสองพันสิบแปดนะครับซึ่งท่านใดที่พลาดการรับชมการแข่งขันในวันแรกก็คือวันนี้ที่จบลงไปแล้วเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับแต่ความมันยังไม่หมดครับเหลืออีกหนึ่งวันวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับการตัดสินแชมป์วันอาทิตย์ที่หนึ่งมิถุนายนนี้ครับตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับแฟนๆกีฬามอเตอร์สปอร์ตสายฝุ่นไม่ควรพลาดนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมการแข่งขันสุดมันบนแอปพลิเคชัน Monomax ครับและก็ชมสดทางช่อง Sport วันหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่ง ผ่านบริการ สาม บี บี กิกะทีวีและ S Play นะครับ S Play Box หมายเลข ห้าศูนย์หนึ่ง รับชมได้พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับ
ค่ะ